ปัญหาใหญ่ที่สุด ที่รัฐบาลนี้ต้องแก้ เพราะว่าสร้างความเสื่อมให้กับรัฐบาลมากที่สุด และผมกราบเรียนเลยครับเซาะกร่อนบ่อนทำลายรัฐบาลนี้มากที่สุด นั่นคือ การสร้างยุติธรรมสองมาตรฐาน เป็นผลงานชิ้นเดียวที่รัฐบาลนี้ทำได้เร็วที่สุด สำเร็จเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากที่สุด และ ตรงนี้แหละครับที่เป็นคำตอบว่ารัฐบาลนี้ เพื่อใคร นั่นคือ การสร้างนักโทษพันธุ์ใหม่ ที่แม้แต่เทวดายังต้องยอมไม่ใช้ชื่อ นับตั้งแต่คุกทิพย์ ปลอกคอทิพย์ เลี้ยงหลานทิพย์ สำนึกทิพย์ ไปจนกระทั่งถึงได้คืบเอาศอก ได้ศอกจะเอาวา ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้านายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง และเจ้าหน้าที่ ที่เกี่ยวข้องไม่รู้เห็นเป็นใจ ผมเชื่อครับ คนไทยเข้าใจ เรื่องบุญคุณต้องทดแทน แต่ต้องไม่ แต่ต้องไปตอบแทนกันเองส่วนตัว ไม่ใช่เอาบ้านเอาเมือง ไปตอบแทน คนหนึ่งได้อำนาจ อีกคนได้อภิสิทธิ์จากการใช้อำนาจ มันอาจรู้สึกยุติธรรมสำหรับคนสองคน แต่มันไม่ยุติธรรมกับประเทศ และไม่ยุติธรรมกับหลักนิติธรรมของประเทศ ที่สั่งสมกันมาช้านาน นายกพยายามบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย
ท่านประธานคะ
แล้วก็ หันไปทำการเกษตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไปท่านท่านจุรินทร์สักครู่ครับ
เอาหูไปนาเอาตาไปไร่
กำลังมีผู้ยื่นประท้วงตามข้อบังคับเชิญครับ
ค่ะกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันทันตแพทย์หญิงศรียาดาปาริมาพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วงประธานในข้อที่เก้านะคะประธานจะต้องควบคุมการประชุมนะคะให้อยู่ใน มาตราที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองและขอขอประท้วงผู้ที่อภิปรายด้วยขอให้ท่านอภิปรายอยู่ในข้อบังคับการประชุมค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับเชิญคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ต่อครับยังเป็นไปตามญัตติที่ยื่นมาครับ ครับเชิญคุณก็ระวังหน่อย
ผมกราบเรียนกับท่านประธาน
ครับเชิญครับ
ว่าแต่ท่านนายก เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ ก็ใครคือผู้บังคับใช้กฎหมายครับถ้าไม่ใช่นายกรัฐมนตรีกับพวก นายกตั้งใจจะอยู่สี่ปี ถ้าอยู่เพื่อทำความดี ไม่มีใครว่าครับ แต่ถ้าอยู่เพื่อทำความชั่วร้ายให้แผ่นดิน ก็ไม่ควรจะอยู่ นายกรัฐมนตรีมีนโยบายจะปล่อยให้เกิดการนำคุกทิพย์โมเดล ที่ทำลายหลักนิติธรรมยับเยินมาใช้ซ้ำสองอยู่ไหมครับ ระเบียบใหม่ที่กระทรวงยุติธรรมกำลังจะเข็นออกมา เรื่อง การกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกคุมขังนอกเรือนจำ หรือแปลง่ายๆ ไปติดคุกที่บ้านได้ ซึ่ง ได้มีการประชุม คณะกรรมการราชทัณฑ์ไปแล้วครั้งหนึ่งเท่าที่ผมทราบเมื่อ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ซึ่ง การกำหนด กฎระเบียบนี้ นโยบายฝ่ายบริหารย่อมมีส่วนสำคัญ ขอถามว่า ระเบียบที่จะเปิดโอกาสให้ไปติดคุกที่บ้านได้จะรวมคดีทุจริต รวมคดีมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบให้ไปติดคุกที่บ้านแทนเรือนจำได้ด้วยหรือไม่ และรวมหรือไม่ ขอความกรุณาอย่าตอบว่าขึ้นอยู่กับกรรมการราชทัณฑ์ ที่อ้างว่ามาจากหลายหน่วยงาน เพราะมันนี่มันลิงหลอกเด็ก แล้วก็มันเป็นคำตอบที่ดูถูกประชาชนเพราะสุดท้ายขึ้นอยู่กับนโยบายรัฐบาลครับ กรมราชทัณฑ์ก็เป็นกรมหนึ่ง ภายใต้องคาพยพการบริหารราชการแผ่นดินที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้านั่นเอง และที่ผมต้องกราบเรียนไว้ก่อนก็คือว่า ผมให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะถ้าเปิดโอกาสให้นักโทษคดีทุจริตมาตราหนึ่งห้าเจ็ดไปติดคุกที่บ้านได้ มันเท่ากับรัฐบาลนี้ส่งเสริมการทุจริตมุมกลับ หลักนิติธรรมของไทยก็อาจจะต้องเผชิญกับวิกฤตอีกครั้งหนึ่ง นอกจาก เพราะเกิดจาก นักโทษเทวดาตัวใหม่ เรื่องการนิรโทษกรรม ขอถามนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้คุมเสียงข้างมากในสภาผมย้ำอีกครั้งครับและในฐานะนั่งหัวโต๊ะในครม.ที่มีอำนาจมีนโยบายได้ หนึ่งครับ ที่ผมจำเป็นต้องพูดเรื่องนี้ ก็เพราะนิรโทษกรรม เป็นดาบสองคม ถ้าใช้ให้ถูกก็จะเป็นการสร้างปรองความปรองดองให้กับประเทศได้ แต่ถ้าใช้ผิดทาง ก็จะกลายเป็นการสร้างความขัดแย้งแตกแยกครั้งใหม่ให้กับประเทศได้อีก ขอถามว่า รัฐบาลนี้มีนโยบายที่จะนิรโทษกรรมคดีทุจริต และคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยหรือไม่ ว่าอย่าคิดได้คืบเอาศอก เพราะในอดีตเคยมีคนพังเพราะไม่รู้จักพอมาแล้วและที่เตือนเพราะว่าถึงวันนี้ ท่านประธานอาจจะไม่ทราบ มีผู้ไปยื่นร้องต่อองค์กรต่างๆเฉพาะกรณี นักโทษเทวดารวมแล้วยี่สิบสี่เรื่อง ทั้งอยู่ที่ปปช ผู้ตรวจการแผ่นดินศาลฎีกาแผนกฎีกาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแพทยสภาอัยการสูงสุดและแม้แต่ที่นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลถึง หกเจ็ด เรื่องแล้ว พูดมาทั้งหมดเพื่อสรุป เตือนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและพวกได้ทำกับหลักนิติธรรมของประเทศไว้ จะเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ระเบิดใส่ตัวเองในอนาคต ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บันดาลให้ทุกท่าน ดวงตาเห็นธรรม โดยทั่วกันด้วยเถิด ขอบคุณครับท่านประธานครับ